สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เก็บบรรยากาศตอนสี่โมงครึ่งมาฝากกันค่ะ พอดีเมื่อวานอากาศดี มีแดดแล้วอยู่ที่ประมาณหนึ่งองศาไม่หนาวเท่าไหร่ มาซื้อของเสร็จแล้วกำลังจะกลับบ้าน แต่เห็นเขาแบบสี่โมงครึ่งมันก็เริ่มมืดนิดๆแล้วเขาเริ่มเปิดไฟแล้วก็เลยอ่ะเอาสักหน่อย อุ้ย คนไอต้องเดินห่างๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะเห็นไหมครับ เริ่มมืดคนยังไม่ค่อยเยอะค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมจุดที่เขา เวลาหน้าหนาวหรือ winter แบบนี้เขาจะ มานั่งดื่มจิบไวน์ ร้อนกันเนี่ยค่ะจุดตรงนี้ค่ะ เขา คนก็จะออกมาดื่ม Glühwein กัน เนี่ยค่ะ อุ้ย ได้ยินเสียง สาวไทยไหมมีกลุ่มสาวไทยอยู่ประมาณ สามสี่ คนนั่งดื่มอยู่ค่ะ แต่โดยส่วนตัวแล้วไม่ค่อยชอบอะค่ะ แล้วแต่คนค่ะส่วนตัวเองแล้วคิดว่ามันออกหวานไปนิดนึง ก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันแค่นี้นะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ค่ะ